เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
มาส่องความน่ารักของน้องพายุกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับงานนี้ต้องบอกว่าอ้อนแม่ชมกันเลยทีเดียวนะครับ
เออ
แม่ยุขอเล่นอีกได้ไหมคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าเป็นทริปครอบครัวจริงๆเลยนะครับสำหรับการบินลัดฟ้าไปเที่ยวประเทศสวิตนะครับแล้วก็มีการลงรูปผ่านทางอินสตาแกรมกันรัวๆเลยสำหรับคุณชมพู่อารยานะครับที่อุ้มท้องลูกน้อยไปเที่ยวพักผ่อนกับทริปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีลูกแฝดชายนะครับอย่างสายฟ้าแล้วก็พายุแล้วก็คุณสามีอย่างคุณน็อตวิศรุตงานนี้เนี่ยแล้วก็ยังมีแม่บ้าน
อุ๊ย อืม
จะเกิดเป็นแม่บ้านบ้านแม่ชมจังเลยอ่ะ
พี่เลี้ยง เนี่ยตอนเมื่อก่อนดูละครเยอะอะเคยคิดเหมือนกันว่าความใฝ่ฝันนะสมมติว่าไม่มีไม่ได้มีงานอะไรแล้วแบบเออว่างๆโล่งๆอะจะไปสมัครเป็นแม่บ้านบ้านคนรวย
เออ เออ เนาะ
เออเราจะได้ไปต่างประเทศ
ได้เงินเดือนเยอะนะ
คือเงินเดือนไม่ได้ต้องการเลย
เออ
กินฟรีอยู่ฟรีไปเที่ยวกับเขา
แล้วนั่งอ่ะนั่ง business class นะจ๊ะไม่ใช่นั่งแบบธรรมดาชั้น
เรา
low cost นะ
ใช่เนี่ยความใฝ่ฝันฉันเลยจริงๆ
เออ
เหมือนกันเลยเนาะเอ้อ
โอ นะ แล้วก็งานนี้นะครับแม่ชมเนี่ยก็โพสต์ภาพผ่านทาง
ค่ะ
อินสตาแกรม เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโมเมนต์ความน่ารักของสายฟ้าแล้วก็พายุแล้วก็มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งถ้าคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยเป็นคลิปที่
อืม
สายฟ้า
ค่ะ
ลื่นลงสไลเดอร์ไง
ใช่ที่กลิ้งไปไง
เออแล้วพอทีเนี้ยพายุตอนแรกก็สองจิตสองใจอุ้ย ฉันจะลงดีหรือเปล่าฉันจะลงดีหรือเปล่าสรุปนางไม่ลง
เออ ยูไม่เอาละ
ยุไม่เอาแล้วยุไม่ลงยุไม่กล้าลงเห็นพี่สายฟ้าลงไปแล้วยุยุกลัวเออนะก็ถือว่าเป็นทริปครอบครัวคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีโมเมนต์มาฝากแฟนคลับกันสำหรับทริปของคุณชมพู่น้องสายฟ้าน้องพายุแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตาเลยคุณพ่อนะครับคุณน็อตวิศรุตแล้วก็ครอบครัวก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักเลยนะครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับแล้วก็มีลูกตัวน้อยอยู่ข้างในท้องด้วย
กลิ้งไป เออ อ่า ค่ะ เออ อืมอืมนะแต่ว่าน่าจะมาแก้ตัวก็คือลงสไลเดอร์อันเนี้ยแต่เหมือนแบบมันฝืดอ่ะก็เลยอยากเล่นอีกรอบเงี้ยเหรอ
นะครับ เออ เออ ใช่ ใช่อันนี้อันอันนี้เนี่ย
มันช้าใช่ไหม
อันนี้น่าน่าจะสูงน้อยกว่าอันที่พี่สายฟ้าลง
เออ ใช่อันนั้นมันเป็นอุโมงค์ลงมา
ใช่มันเป็นอุโมงค์ไงพอลงไปแล้วนางเห็นพี่นางแบบลงไปแล้วแบบมีแบบพลิกตัวนิดนึงนางก็กลัวไงเพราะนางนางแบบค่อนข้างจ้ำม่ำหน่อยจ้ำม่ำหน่อย
เออ เออเออกลัวตัวเองกลิ้งแรงกว่าพี่
ใช่กลัวตัวเองกลิ้งนะครับอันนี้เราก็
น่ารัก
รายการเราก็นำมาฝากกันคุณผู้ชมสำหรับทริปครอบครัวของคุณชมพู่นะครับ
ค่ะ